สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิราวรรณ จู้สวัสดิ์ค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกสอนอยู่ในระดับชั้นอนุบาลสองทับสองโรงเรียนสาธิตละอองทิศค่ะ ค่ะ หลังจากที่ได้ฝึกสอนมาเป็นระยะหนึ่งนะคะ ก็ได้พบปัญหาระหว่างการทำกิจกรรมกับเด็กนะคะ ก็คือเด็กบางคนนะคะ ไม่มีระเบียบวินัย และไม่สามารถที่จะทำตามข้อตกลงได้ค่ะ ดิฉันนะคะจึงได้จัดทำวิจัยนะคะ มีชื่อว่าโครงร่างการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ค่ะ เรื่องการพัฒนาระเบียบวินัยโดยการจัดกิจกรรมกลางแจ้งของเด็กปฐมวัยในระดับชั้นอนุบาลสองทับสองโรงเรียนสาธิตละอองทิศค่ะ ค่ะสำหรับการศึกษาวิจัยในครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาการพัฒนาระเบียบวินัยของเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลสองทับสองโรงเรียนสาธิตละอองทิศค่ะ และเพื่อเปรียบเทียบการพัฒนาระเบียบวินัยก่อนและหลัง การจัดกิจโดยการใช้กิจกรรมกลางแจ้งของเด็กปฐมวัยในระดับชั้นอนุบาลสองทับสองโรงเรียนสาธิตละอองทิศค่ะ กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็คือเด็กปฐมวัย อนุบาลสองทับสองโรงเรียนสาธิตละอองทิศค่ะจำนวน ยี่สิบสาม คนค่ะสำหรับเครื่องมือนะคะที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็คือแผนการจัดประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้งจำนวน สิบสอง แผนค่ะ